Action
เห็นไหมถอยหลังลงแล้วว่าง่ายกว่า
นี่นะฮะ ถ่ายยังฮะ
การลงที่ถูกวิธี
ถ่ายแล้วฮะ
เป็นคลิปที่เท่าไหร่ของเรานะคะ
ถ่ายถ่ายเหรอ
ไม่รู้ ไม่ได้นับเหมือนกัน
เอาเริ่มถ่ายยังอ่ะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วถ่ายตอนเพชรลงมาไม่รู้ว่าเราลงมาลำบากขนาด
คือแบบ
นี
ไหน่
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีอีกครั้งค่ะ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณเฟิร์นเฟิร์น
ตอนนี้เราอยู่ที่คลองที่พิงเคยมาแก้ผ้าอาบน้ำนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
คนละคลองกัน
คนละคลองค่ะ
ของที่มีจระเข้สองตัว
โอ้คลอง
โอ้ยอย่าพูดสิคะ
คลองที่จระเข้สองตัวยังจับไม่ได้
สวัสดีค่ะ
ยังยังอยู่ในนี้เขายังจับไม่ได้เลย
เขาไม่พูดถึงจระเข้ตอนอยู่ที่น้ำ
โห
เอ้ากำ
มันเป็นเคล็ด
อ่ะแพนไปนะคะ ก็จะเห็นว่า
จะบอกว่าตอนนี้อยู่ที่คลอง
ชื่ออะไรนะ
คลองที่มันอยู่ข้างกับสวนปาล์มไม่ใช่สวนปาล์มคลองคือข้างบนอ่ะมันเป็นสวนปาล์มของลุงเดียน
ได้ ใช่ค่ะ
แล้วก็เดียนนะคะ ลงมาอยู่ที่ท่าน้ำข้างสวนปาล์มนะคะ
เอียน
แล้วเมื่อกี้เราลุยสวนปาล์มกันมาอย่างโหดมากนะคะใคร
เดี๋ยวจะถ่ายเราจะถ่ายวีดีโอไว้
ต้องถ่ายตอนสวนปาล์มถ่ายตอนกลับ
มันมันมันคือเหมือนเกมอะไรนะเกม
ต้องถ่ายตอนกลับ
ตอนกลับตอนกลับ
อะไรนะเหมือนเกมอะไรนะ
ฮะ
เหมือนเกมอะไรนะ Temple Run เหรอ
เดี๋ยวโบราณ
รู้หลัง
หลบนู่นหลบนี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ซ้ายขวาหน้าหลัง
ตอนกลับนี่เจ๋งมากค่ะ
ช่วงนี้ไม่ใช่หน้าน้ำนะคะ น้ำก็เลยแบบยังแห้งๆ
อยากเห็นน้ำสวยๆอย่างนี้ต้องมาค่ายพัดนะคะ
อ่
เอ
เออ
า
อ
แต่ว่า
ตรงนั้นแบบเป็นดอนกลางน้ำไหม
hard sell โคตร
เห็นปะ
นะที่มองขึ้นมา
hard sell
เป็นสันดอนกลางน้ำป่ะเขาเรียกสันดอนป่ะ
อืม
ใช่จริงๆเมื่อก่อนไม่มีตอนนี้มันหน้าแล้ง
สันดอนขุดง่ายสันดอน
ใช่ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนะคะ
แหม
แถวนี้ก็ธรรมชาติสวยงาม แล้วโรงเรียนที่เราต่อไปกันล่ะคะ
สวยงามเหมือนกันค่ะ มีช้างด้วยค่ะ บอกเลย เพราะมันชื่อช้างเชื่อค่ะ ต่อให้ไม่มีช้างก็อยู่ในชื่อมันอะ